การเกิดภัยพิบัติธรรมชาติในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานนั้นเห็นได้ชัดเจนว่าส่วนใหญ่จะเป็นภัยเกี่ยวเนื่องกับน้ำทั้งสิ้นตัวอย่างที่ได้นำเสนอในภาคเหนือนั้นภัยที่หนักที่สุดคงหนีไม่พ้นน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มและอุทกภัยจากน้ำเอ่อล้นตลิ่งเนื่องจากพื้นที่ภาคอีสานเป็นพื้นที่บรรจบกันของแม่น้ำสายสำคัญเป็นเหตุให้เกือบทุกๆปีในช่วงฤดูฝนชาวอีสานต้องประสบกับวิกฤตน้ำท่วม ทั้งภาคเหนือและภาคอีสานนั้นเมื่อมีเหตุอุทกภัยน้ำที่มีปริมาณมหาศาลจะไหลลงสู่ที่ต่ำตามธรรมชาติปลายทางมวลน้ำเหล่านี้คือการไหลลงสู่ทะเลซึ่งจะต้องผ่านพื้นที่หลายจังหวัด ด้วยลักษณะของภูมิประเทศแล้วภาคกลางเป็นอีกภูมิภาคสำคัญมีลักษณะเป็นที่ราบลุ่มกว้างที่สุดในประเทศไทยจึงเป็นทางน้ำไหลผ่านก่อนไหลลงสู่ทะเล
บ้านเราเองเนี่ยถ้าเรามองแล้ววงรอบของการเกิดภัยมันจะมีอยู่ให้เห็นชัดเจน ถ้าเราติดตามจะเห็นว่าแต่ละปีเนี่ยมันจะมีวงรอบช่วงขณะนี้ก็จะมีเริ่มเป็นฤดูฝน ซึ่งเริ่มตั้งแต่ภาคเหนือก่อน แล้วก็เคลื่อนตัวไล่มาจนภาคกลาง แล้วก็สู่ภาคใต้ มันก็จะวนไปกันอย่างนี้แต่ในแต่ละถิ่นเนี่ยที่เราประชาชนอยู่เนี่ย ส่วนใหญ่เราเข้าไปลุกล้ำในพื้นที่จากจำนวนประชากรเราเริ่มเพิ่มมากขึ้น เข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นที่ลาดเชิงเขา ที่ทางน้ำไหลผ่าน ก็ทำให้พี่น้องประชาชนก็มีภัยที่แตกต่างกันไม่ว่าภัยดินโคลนถล่มน้ำล้นตลิ่ง น้ำท่วมฉับพลัน หรือปัจจุบันก็มีผลกระทบในเรื่องภาวะของเรื่องน้ำฝนทิ้งช่วงเกิดพื้นที่แล้งมีผลทางการเกษตร ก็หลากหลาย ก็สำคัญที่สุดคือเราต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้เข้าใจว่าพื้นที่ของตนเองเนี่ยมีภัยอะไร แล้วจะดูแลตัวเองยังไง อันนี้เป็นหน้าที่ที่เราต้องดำเนินการด้วยครับ
การเกิดภัยพิบัติธรรมชาตินั้นเกิดลักษณะขึ้นเป็นวงรอบทุกปีเนื่องจากปัจจัยตามฤดูกาลและปัจจัยด้านภูมิประเทศดังกล่าวลักษณะของพื้นที่จึงมีส่วนอย่างมากในการเตรียมความพร้อมและเฝ้าระวังภัยแต่ละชนิด แม้ว่าภาคกลางจะได้ชื่อว่าเป็นที่ราบลุ่มแต่ลักษณะความราบลุ่มก็มีความแตกต่างกันไปสังเกตได้จากการเกิดวิกฤตมหาอุทกภัยปี 2554 ที่ผ่านมา ส่วนเขตพื้นที่ในกรุงเทพมหานครที่หลายคนกังวลเป็นพิเศษเพราะเข้าใจว่าเป็นพื้นที่ต่ำทั้งหมดแต่แท้จริงแล้วมีเพียงพื้นที่ทางตอนเหนือของกรุงเทพและเขตปริมณฑลที่น่าเป็นห่วงเพราะเป็นพื้นที่ต่ำธรรมชาติซึ่งเพียงแค่ฝนตกหนักในช่วงทั่วๆไปก็สามารถทำให้เกิดน้ำท่วมขังได้
ทางพื้นที่ของกรุงเทพมหานครเองเรานะครับหรือบริเวณปริมณฑลไม่ว่าจะเป็นปทุมธานี นนทบุรีหรือรอบนอก ของกรุงเทพมหานครเนี่ยจริงๆแล้วต้องขออนุญาตเรียนว่าที่ผ่านมาเนี่ยผลกระทบต่างๆเนี่ยไม่ควรจะมีเกิดขึ้นขณะนี้เราก็มีแนวทางในการป้องกันและต้องเตรียมการแต่สิ่งหนึ่งที่เราเป็นห่วงก็คือ พื้นที่ทางตอนเหนือไม่ว่าจะเป็นแถวระพีพัฒน์หรือรังสิตหรือเลยมาแถว หนองจอก มินบุรีลาดกระบังเองต้องขออนุญาตเรียนว่าเป็นพื้นที่ลาดลุ่มต่ำและเป็นพื้นที่ที่เมื่อปริมาณฝนตกทีไรก็จะมีผลกระทบมาสู่พี่น้องประชาชนอยู่เป็นประจำตรงนี้เองมันมีองค์ประกอบหลายอย่างมันเกี่ยวกับพื้นที่ ที่ตรงพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ เขาเรียกว่าพื้นที่การเกษตรด้วยและพื้นที่ลาดลุ่มต่ำ
ความเสียหายที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงอย่างมาก ดังนั้นคนในพื้นที่เสี่ยงภัยจำเป็นต้องทำความเข้าใจกับพื้นที่ของตนเอง เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข และสามารถเตรียมการเฝ้าระวังภัยได้ โดยคนในพื้นที่เอง
ซึ่งเราต้องให้พี่น้องประชาชนทำความเข้าใจก่อนว่าในแต่ละพื้นที่ที่เราอยู่กันเนี่ยในบริเวณพื้นที่กทมเนี่ยเองก็ตามมันมีความสูงต่ำที่แตกต่างกัน ผลกระทบในด้านทาง มินบุรีหนองจอกลาดกระบังเองเนี่ยต้องขออนุญาตว่าเราก็ต้องทำความเข้าใจให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบแล้วก็ต้องมีการเตรียมพร้อมหรือทางให้พื้นที่เองเนี่ย แจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบว่าพื้นที่ของเขาเองเนี่ยมีสภาพเป็นอย่างไรหรือต้องดูแลตนเองอย่างไรตรงนี้สำคัญครับก็อยากฝากความทำเข้าใจกับคนในพื้นที่ด้วยครับ
ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยทั้งภาคกลาง ซึ่งเป็นที่ราบลุ่มต่ำเป็นส่วนใหญ่ รวมถึงพื้นที่อื่นๆ ต้องเรียนรู้พื้นที่ของตนเองเป็นสำคัญ การให้ประชาชนทุกคนในพื้นที่มีส่วนร่วมช่วยเหลือคนในชุมชนเดียวกัน โดยการเป็นเครือข่ายศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ เป็นสิ่งที่สามารถสร้างความปลอดภัยในชุมชนได้มากที่สุด
จริงๆแล้วต้องขออนุญาตเรียนว่าเรามีการทำงานร่วมมือกันกับทุกหน่วยงานเราเป็นการบูรณาการทำงานร่วมกันเพราะว่าภัยพิบัติธรรมชาติเนี่ยเราต้องรับข้อมูลจากหลากหลายแล้วก็หลายหน่วยงานซึ่งเรามีอยู่แล้วก็มีความเชี่ยวชาญแต่ละด้าน หัวใจหลักสำคัญที่สุดคือพี่น้องประชาชนในพื้นที่จะรู้ดีกว่าใครแล้วก็มีภูมิปัญญาท้องถิ่นเราก็จะมีการดำเนินการสร้างเครือข่ายภาคประชาชนในพื้นที่แล้วมาทำงานร่วมกันโดยเอาความรู้เนี่ยมาแชร์กันแล้วก็มาทำเป็นแผน ในพื้นที่ว่าเราจะมีแผนเผชิญเหตุเมื่อก่อนการเกิดเหตุเนี่ยเราต้องเตรียมความพร้อมอย่างไรไม่ว่าจะสถานที่ไหนเป็นพื้นที่เหมาะสมที่เราไปอยู่เมื่อให้เกิดความปลอดภัยเมื่อมีภัยที่จะมาคืบคลานเข้ามาจะมีผลกระทบเนี่ยเราจะอพยพไปอยู่จุดไหนที่ปลอดภัยตรงนี้ต้องมีการทำแผนแล้วก็มีการฝึกซ้อมแล้วก็กลับมาปรับแผนเพื่อใช้ในเมื่อเกิดภาวะวิกฤต
<laughs> การมีส่วนร่วม การร่วมมือกัน ตั้งแต่ระดับชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อำเภอ จังหวัด รวมถึงหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง และเอกชน มูลนิธิอาสาสมัคร นับเป็นการบูรณาการที่นำไปสู่ความปลอดภัย ลดความสูญเสียได้อย่างดี โดยเฉพาะในพื้นที่รับน้ำและน้ำไหลผ่าน อย่างในภาคกลาง กรุงเทพ ซึ่งมีความเสี่ยงต่ออุทกภัย จำเป็นอย่างยิ่งที่ทุกคนควรมีส่วนร่วมช่วยกันรับผิดชอบตนเอง ครอบครัว ชุมชน และสังคมตามความสามารถ
ตรงนี้เองต้องทำงานร่วมกันเราก็ในกรุงเทพมหานครเนี่ยเราก็ทำงานร่วมกันในหลายๆเขตรวมทั้งนอกเขตกรุงเทพมหานครไม่ว่าจะเป็นปทุมธานีนนทบุรีแล้วก็ในหลายเขตของกรุงเทพมหานครเราต้องทำงานร่วมกันกับคนในพื้นที่โดยเฉพาะพวกที่เป็นมีจิตอาสา หน่วย พวกต่างๆที่เกี่ยวกับ มีวิทยุ สมัครเล่นหรือเป็นผู้ที่ทำงานร่วมกันในพื้นที่เรามาทำงานร่วมกันสร้างเป็นแผนสร้างเป็นเครือข่ายแล้วก็ใช้ในหน่วยงานต้องเรียนว่า หน่วยงานราชการเนี่ย เราไม่สามารถมีโอกาสที่จะไปช่วยพี่น้องประชาชนได้พร้อมกันในทุกพื้นที่ในเวลาเดียวกัน อยากให้พี่น้องประชาชนช่วยเหลือตนเองได้ก่อนในระดับหนึ่งก่อนที่หน่วยงานราชการจะเข้าไปตรงนี้เราต้องเรียนด้วยความเป็นจริงว่าจำนวนประชากรที่มีอยู่มากมายกับหน่วยงานหรือคนที่เราจะไปช่วยเหลือเนี่ยมันมีความแตกต่างกันต้อง อยากให้เครือข่ายประชาชนมีส่วนร่วมและมาช่วยกันดูแลสังคมครับ
สิ่งที่ศูนย์เตือนภัยพิบัติเน้นย้ำคือการปลูกฝังให้ประชาชนในพื้นที่เรียนรู้และสามารถเข้าใจพื้นที่ของตนเองให้มากที่สุดว่าเสี่ยงภัยชนิดใดไปจนถึงประชาชนสามารถช่วยเหลือตนเองและชุมชนได้อย่างปลอดภัย ภัยพิบัติรู้ทันรับมือได้ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร